สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สำริดครับผมพร้อมกับ
มินตราสาวลาว
มากินข้าวเว้ากันคือเก่าครับ
แขวงไชยา
<laughs> แพงชัยยะนะครับสาวลาวอ้าวเปิดตัวหน่อย เปิดตัวอาหารหน่อยวันนี้
<laughs> อาหาร ทอด เอ้อ บ่แม่น อิหยังวะ จื่น
จืน
จื่นซี้นหมู
จีนจีนหมูอ่าสามสันครับ
สามชั้น
อันนี้มื้อนี้จืนเอา
แม่น
อันนี้จืนบ่แม่นปิ้ง
บ่ปิ้งนะ ผัด หัวกะหล่ำ
ผัดหัวกะหล่ำนะครับ ใส่ซอสน้ำมัน
ใส่ซอสหอย
ซอสหอย ครับ มากินข้าวเว้ากันไปเรื่อยๆเนาะครับ มาจวดเลยมื้อนี้จืน
จืน
เมนูจืนจืนจืนก็คือทอดแหล้วนะครับ
จืนทอด
แต่ว่าที่จริงคำว่าจืนนี่ผมผมไอ้ก็ใช้มาตั้งแต่น้อยคือกันเดะแม่แม่อั่นแม่ใหญ่บัวนั่นล่ะแม่ผมนั่นล่ะเพิ่นก็พาเว้าเดะจืนคือกัน
แซ่บอีหลีเลย หัวกะหล่ำ
จืนไข่ มันลืมเบิ่งราคานั่นตั่วกะหล่ำหัวนี่มันจัก
ซาว ซาวเก้าอะ
ซาวกว่าบาท ทุกอย่างสั่งเป็นกำเบิดนะครับ
แม่น
<laughs> ขึ้นขึ้นขึ้นกิโลเบิดเจอกันมื้อนี้ก็วันที่
สามสิบ
สามสิบ สามสิบวันอังคารมื้ออื่นวันหยุดเนาะมื้ออื่นไปภารกิจนะครับข้ามฝั่งบ่รู้ว่าจะเวลาจะมีเวลาอยู่ทางพุ่นหลายปานใดเนาะแต่ว่าถ้าก็ไปค้างคืนหนึ่งนั่นล่ะ ไปค้างคืนหนึ่งแล้วก็ตื่นเช้าก็เตรียมตัวกลับรถ เพราะว่าตอนเที่ยงต้องกลับให้มาทันเที่ยงมาเฮ็ดงานในมื้อวันที่หนึ่ง
แซ่บบ่ ผัดกะหล่ำ
<laughs>
กะหล่ำปลี
เป็นความ ความชอบส่วนบุคคลนะครับที่ ในการเฮ็ดอาหาร เนาะ อัน คั่วกะหล่ำว่าซั้นเดะ คั่วกะหล่ำแล้วบัดนี้ ผมเลยว่าเออพอดีแล้ว เรามีสามชั้นเราก็ซอยสามชั้นใส่ เป็นผัดกะหล่ำใส่สามชั้นนะครับ
ไม่ใช่
เลาว่าบ่ใส่ <laughs> ผัดกะหล่ำก็คือกะหล่ำนะครับ กะหล่ำก็คือกะหล่ำ ถ้าใส่สามชั้นเราจะ มันจะเปลี่ยนชื่อเป็นหยังก่อนนะ เป็นผัดหมู่ติ
อืม เราก็เปลี่ยนว่า ผัดกะหล่ำใส่หมูสามชั้น
<laughs>
กินข้าวเสร็จก็ไปหนองคาย
กินข้าวเสร็จไปรับ รับน้อง รับน้องมาก็พอได้ เอ่อ พาไปย่างเที่ยวงานเกษตรแฟร์ เกษตรแฟร์นะครับผม งานเกษตรแฟร์ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ ตื่นเช้าเราก็เดินทางไปที่ หนองคายทำภารกิจทำเฮ็ดใบวีซาอยู่นำผมนี่ล่ะ เพราะว่าผม ต้องไปเฮ็ดใบผ่านแดนก่อน เรื่อง พาสปอร์ตนะครับมื้อวานเนี่ย พอดี พอดีผม ผม ตอนบ่ายนะครับผมถือโอกาสว่าไป ว่าจะไปเฮ็ดพาสปอร์ตตอนบ่าย ในความรู้สึกของผมเนาะว่า คนส่วนมากเนาะ คนส่วนมากก็ว่าไปแต่เช้า ในความคิดของส่วนตัวของผมเนาะว่า คนส่วนมากจะไปเฮ็ดแต่เช้าแล้วก็ ตอนบ่ายมันน่าคนจะน่าจะว่างเนาะ เอ่อผมไปที่ศาลากลางนะครับเพราะว่าพ่อใบเตยบอกว่า เฮ็ดอยู่ศาลากลางเพราะพ่อพ่อใบเตยเคย เคยเฮ็ดเฮ็ดอยู่หั้นไปเฮ็ดอยู่หั้นแล้วก็รับรับพาสปอร์ตกลับมาได้เลยนะครับ ก็คือเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วภายในมื้อเดียว ได้เล่มพาสปอร์ตกลับมาเลยผมก็เลยไปนะครับบ่ายโมงนะครับว่าเขาเจ้าทำงานบ่ายโมงไปเลย ช่วง อันเพิ่นอยู่หั้นเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นย้ายไปอยู่เซ็นทรัลชั้นสามแล้วได้สองปีแล้วครับว่าซั่นอ่ะ ก็เลย ก็เลยตามไปที่เซ็นทรัลนะครับ ไปเบิ่งแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยว่ามันคนไปเอาบุญแหม โอ้
วันจันทร์อีกเด้ คนก็หลายตั่ว
ป๊าดเถอะ อ่าเก้าอี้ที่ในอันนั้นน่ะเต็มเลยเต็มทุกที่นั่งแล้วก็ยืนเรียงคิวกันอีก
เขาก็ตี
แล้วก็เก้าอี้เสริมอยู่ข้างนอกอีกเต็มอีกบ่มีเก้าอี้ยืนรออีก
เขาเตรียมเฮ็ดบัตรไปเที่ยวงานบุญ
เดี๋ยวคนคนคนที่
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เริ่ม ออกไปเที่ยวต่างประเทศหลายนะครับ ผมเลยบ่เฮ็ดนะครับ
เดือนตุลา
ไปอ่านกฎระเบียบแล้วก็เลยว่าอั่น
งานบุญ งานบุญช่วงเรือ แขวงไชยบุรี
อืม ไปเฮ็ด ไปเข้าคิวเข้าคิวเพื่อจะรับคิวจริง รับคิวจริงแล้วก็ต้องรอเรียกว่าแต่นี้รอเรียกรอเรียกเพื่อ จะไปลงทะเบียน ลงอันนั้นลงอันนี้ กว่าสิถึงขั้นตอน ถ่ายรูปสแกน สแกนมือสแกนม่านตาอิหยังต่างๆก็ ต้องไปตาม ไปตามการเรียกของคิว แล้วจะได้พาสปอร์ตภายใน อ่า สามถึงห้าวัน จะส่งมาทางไปรษณีย์นะครับส่งมาบ้านเอ้า ถ้าผมตัดสินใจเฮ็ดเมื่อวานนี่ก็เสียเวลาทำงานอีกแล้วก็
บ่ทัน
มันก็บ่ยังบ่ทันได้ใช้เนาะครับ เอ้า มื้ออื่นไปเฮ็ดใบผ่านแดนซะก่อนแต่ว่า อีกเดือนข้างหน้านะ ไปงวดหน้า คือมื้อใดว่างผมก็สิเข้าไปเฮ็ดไว้ บ่เสียหลายนะครับต่างไปพักผ่อนต่างไปเที่ยวนำ ไปนั่งเบิ่งเขาเจ้า หาประสบการณ์
เฮ็ด เฮ็ดเล่มสิบปีก็มีว่ะ
มี เล่มอ่าห้าปีหนึ่งพัน หนึ่งพันกับสี่สิบบาทนี่แหละครับวันหนึ่งพันสี่สิบบาทนี่แหละ เล่มห้าปีเล่ม เล่มสิบปีก็หนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาทเนาะ
เฮ็ดเล่มสิบปีหั้นบ่
เฮ็ดสิบเล่มบ่
อืม
ก็เพิ่มเพิ่มเงินเพิ่มเงินเพิ่มเงินอ่า ห้าร้อยบาทเนาะ
อืม มันก็บ่หลาย
เฮาเฮาก็เฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้อั่น
เฮ็ดไว้โลด เอาสิบปีเลย
หาเงินได้มาแหน่ ก็เที่ยวแหน่พักผ่อนแหน่หากำไรใส่เจ้าของแหน่นะครับพี่น้องเนาะ ก็ หามาเก็บอย่างเดียวก็ จั่งใดล่ะ มันก็บ่ได้นะครับ เงินนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายคือเพิ่นว่าล่ะ มื้อเที่ยงนะครับเที่ยงมื้อนี้ก็มี บันทึกเสียงศิลปินกุหลาบแดงนะครับ สมจิตบัวทองนัดกันเที่ยงมื้อนี้ ภารกิจ ของของเดือนนี้นะครับภารกิจสุดท้ายของเดือนนี้ก็คือสมจิตบัวทอง มาลองสองเพลงนะครับ เพลงใหม่สองเพลง แล้วก็เฮ็ดนำผมมาตั้งแต่ปี ปีสี่สิบปลายๆเด้สมจิตนะครับ ตั้งแต่ อ่าหกสิบปีครองราชย์ของอ่า ในหลวงรเก้านะครับ ก็ยิ่งยาวมาเรื่อยๆเพราะเพิ่นว่าเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วร่วมกันกับสมจิตบัวทองเนี่ยตั้งแต่ พู้นตั้งแต่เราร้องเพลงชุดบักสีขี้เหล้านั่งเมาเอิ้นขวัญ อิหยังพู้นล่ะครับมักคนอ้วนมักสาวส่ำน้อยอิหยังมาพู้นล่ะครับเพราะเพิ่นว่าร่วมงานกันนะครับบ่แม่นร่วมงานกันเพิ่งจะ มาเห็นกันนะครับก็คือร่วมงานกันมา ตั้งแต่ปีสี่สิบช่วงสี่สิบสี่ สี่สิบห้าพู้นล่ะครับพ.ศ. สี่ก็คือประมาณ เกือบยี่สิบแล้วเนาะ เกือบยี่สิบปีแล้วตั้งแต่ที่ที่ที่ร่วมงานกันมาหมู่พวกนะครับคนปีเดียวกัน <laughs> แต่ว่าเรารักษาหุ่นได้โอ้ ยังรูปหล่อเหมือนเดิมหุ่น ไหวข้างหลังได้เพี้ยวพิ้วอยู่ตอนยังยังได้อยู่ หมู่พวกเพื่อนฝูง ฮักแพงกัน
เจ้าคือบ่รักษาหุ่นเจ้าเดะซั้น
โอ้ยข้อยอั่นบ่ได้ค่อยบ่ได้ฟ้อนบ่ได้เพิ่นเพิ่นไปฟ้อนไปรำเพิ่นออกกำลังกาย
เจ้ามีแต่
ก็
กินข้าวแล้วไปนั่ง
กินข้าวแล้วก็ไปนั่ง <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะปัญหาของมันที่ว่าจะเฮ็ดให้พุงออก
นี่แหละ อืม ที่มันอ้วนขึ้น
โอ้ยแต่ ตั้งแต่ตอนนั้นที่อ่าน้ำหนักอยู่ที่หกสิบเท่านั้นเดะ หกสิบ หกสิบเท่านั้นล่ะหกสิบกว่าๆเริ่มต้นที่จะเข้าเข้าห้องอัดในในปีพ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับเริ่มเริ่มที่จะไปนั่งในห้องแอร์เริ่ม เริ่มต้นที่จะไปอยู่ในห้องบันทึกเสียง พุงก็เริ่มออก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 เริ่มย่อยออกย่อยออก <laughs> ผู้ใดผู้นั้นครับ
นั่งหลายขี้โพนออก
บ่ต้องห่วงว่าผู้ผู้คนคนที่นั่งในห้องในโต๊ะทำงานที่ว่านั่งอยู่หน้าคอมตลอด
คนเออ คนที่นั่งที่ทำงานส่วนหลายมันจะอ้วน
แม่นลงลงขี้โพนี่ล่ะก่อนลงพุงก่อน
อ่า
คือเราเรากินข้าวแล้วเราบ่ได้ไปออกกำลังกายเราบ่ได้ เหงื่อบ่ไหลนะครับเหงื่อบ่ไหลก็คือมันบ่ได้ถ่ายเทมันบ่ได้หมุนเวียน มันก็เลยลง
ขนาด ขนาดข้อยก็ยังบ่ได้นั่งปานใดก็ยัง
ลงเด้แต่ว่าของเจ้าสิลงขาบ่นี่เจ้าไปยืนหลาย
มีขี้โพ <chuckles>
<laughs> ไปเฮ็ดงานส่วนมากจะยืนนะครับอยู่อยู่หั้นยืนจัดนั่นจัดนี่ ถ้ามื้อใดลูกค้าหลายก็ บ่มีเวลานั่งพู้นล่ะเนาะ งานไผงานมันหน้าที่ไผหน้าที่มัน ยากคนละแบบง่ายคนละแบบนะครับผมแต่ว่าก็ผลลัพธ์ก็คือได้ตังค์เหมือนกัน <laughs> ความสุขอยู่ที่ว่าการได้ตังค์ถ้าเราทำงานจบก็คือวันนี้เราก็มีความหวังว่าตังค์เราได้แล้วเนาะ <laughs>
มื้อนี้ก็สิได้ตังค์แล้วบ่
เออมื้อนี้ก็มื้อนี้สิตังค์ออกบ่ออกบ่เพิ่นเพิ่นสิออกให้บ่
บ่รู้คือกัน
เพราะวันอังคารน่าจะออกเนาะเพราะว่าวันอังคารสิ้นเดือนแล้ว
แม่น
ออกตังค์ให้ลูกน้องไปจ่าย <laughs> เดี๋ยวจะเอาเงินไทยไปแลกเงินลาวเบิ่งนะครับว่าผมก็จะบันทึกจะเอาหนังสือเล่มน้อยๆหรือว่าบันทึกไว้ในคลิปในหยังล่ะว่าเงินไทยใช้จำนวนเท่านี้เราได้อะไรบ้างจั่งซี้เราเราแลกเงินได้จักจักล้านกีบจั่งซี้นะครับ <laughs> อะมีหยังเสริมอีกบ่วันนี้
บ่มีหยัง
ก็คงไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับกินข้าวเว้ากันคือเก่าล่ะครับสาระเล็กๆน้อยๆมีสาระบ้างบ่มีสาระบ้างเว้าจากันไปในการใช้ชีวิตจริงๆของพ่อใหญ่สำริดกับน้องมินตราแล้วก็ครอบครัวนะครับลูกหลานก็ไปโรงเรียนนะครับไปโรงเรียนโรงหยังเป็นเรียบร้อยมื้อที่มีว่างมื้อที่ว่างเว้นได้อยู่นำกันก็มาถ่ายนำกันนะครับสำหรับเอ่อช่องสามช่องของเราก็ฝากติดตามให้ด้วยครับก็เว้าซุมื้อล่ะครับอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อช่องไอ้ฮักคำ
อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ
อ่าฮักคำของ Channel เป็นช่องเพลงนะครับของผมและก็มินตรานะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่องานเพลงแล้วก็ช่องปู่กับหลานน้อยเป็นช่องดั้งเดิม
อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ถ้า ถ้าเขาเซาถ่ายแล้วจั่ง จั่ง จั่งเบื่อ
อะไรกันนะถ้าเขาเขาเช่าไทย YouTube เช่าไทยบ่หรือว่าอันหรือหรือหรือว่ามื้อมื้อที่บ่ได้ถ่ายนำกันบ่
<laughs> บ่แม่น YouTube YouTube เซาถ่ายแล้วจั่งเบื่อกันจั่งซี้คือ
อ่า
คือเขาเว้าหยอกแหม
เออ
ว่าซื้อหวย โอ๊ย ซื้อบ่ถูก ข้อยก็สิเซาซื้อแหละ
เออ
เขา เขาก็เลยตอบว่า อย่าสู่ฟ้าวเซาเทื่อ
อืม
เขายังบ่ได้เซาขาย
อืม <laughs> เขาบ่ทันได้เซาขายย้านย้านรัฐบาลขาดทุนแม่นบ่
ฮะ
<laughs> อะตราบใดที่ยังมี YouTube ตราบใดที่ยังมีเรา <laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งอ่ากันไปยาวๆเนาะยาวๆไว้คือสินไซฟันไหน่ะอย่าสู่สั่นคอลอแคแลคือปิ้งไข่มดแดงยาวๆไว้คือสินไซทางอ่า
เรา เรา เราต้องอุดหนุนอุดหนุนไปก่อน มื้ออื่นจะพาไปเที่ยว
เอามื้ออื่นไปเที่ยวเวียงจันทน์นะครับผมก็บ่รู้ว่าสิได้ส่ำใดก็เอาได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมมื้อนี้ผมและน้องมินตราขอกล่าวคำว่า
สบายด
สวัสดี
ี